อันนี้ช่างเบสกำลังจะซ่อมจอ iPad รุ่นอะไรครับ
iPad Gen 7 ครับผม ตอนนี้กระจกหน้าจอข้างนอกแตกมานะครับ อันนี้เรียกกระจกทัชสกรีนนะครับ สามารถเปลี่ยนแยกได้กับจอแสดงผลนะครับ เรามาแกะเลยนะครับ ทีนี้การแกะจอตัวนี้ครับต้องระวังเป็นพิเศษนะครับ มันจะไม่เหมือนการแกะจอปกตินะครับ เพราะว่าจอตัวนี้มันแตกร้าวมาเยอะ ทีนี้เราแกะมันก็มีโอกาสที่เศษกระจกที่มันแตกนะครับ จะ ทิ่มลงบนเนื้อจอข้างในครับ อันนี้คือจอข้างในยังแสดงผลปกติอยู่นะครับ เราก็ต้องค่อยๆแกะไม่ให้เศษกระจกตัวนี้ลงไปโดนจอนะ ก็เปลี่ยนแค่ตัวนี้ครับผมนะครับ จอแยกกันนะครับ ตอนนี้จอทัชสกรีนนะครับ ถ้าทัชไม่ได้ก็เปลี่ยนตัวนี้ครับ ส่วนตัวนี้คือจอภาพครับ ถ้าจอภาพเป็นเส้น จอแตก จอลายก็เปลี่ยนตัวนี้นะครับ เรียบร้อยครับผม
เอาแม่ใครได้